เราเข้ามาทางพระรัตนตรัย
อืม
เพื่อนที่ยังคงแบบสามารถที่จะคอยอยู่ด้วยกันคอย เวลาเพื่อนติเนี่ยเพื่อนก็จะติในทางที่ว่าทำให้เราพัฒนาตัวเองได้นะคะเวลาที่เราต้องการคำเขาเรียกว่ากำลังใจเขาก็จะอยู่ข้างๆเราแล้วก็พากันไปเจริญในทางธรรมพากันไปหาพระอาจารย์พากันไปปฏิบัติธรรมพากันทำงานศาสนานะคะแม้แต่ทางโลกก็ช่วยเหลือ
อืม
support กันอันนี้คือเพื่อนที่เราเลือกฉะนั้นน่ะ
อืม
มิติของการเลือกเพื่อนอ่ะคือถ้าหากว่าเด็กเด็กเนี่ยวัยรุ่นนะคะบางทีเขาไม่รู้จริงๆเนาะว่าแบบเพื่อนจะมีผลกับชีวิตเราขนาดนั้นเพราะว่าณตอนนั้นน่ะตัวเราไม่ได้มีที่พึ่งคือพระรัตนตรัยเนาะตัวเราก็โอนอ่อนไปตามสังคมได้ง่ายหรือว่าคำพูดของคนได้ง่ายแต่ในวันที่เราอ่ะเข้ามามีพระรัตนตรัยและอย่างแรกใช่ก่อนที่เราจะเข้าพระรัตนตรัยเรามีเพื่อนชักชวนเราก่อนแล้วพอในวันที่เรามีพระรัตนตรัยปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถมีตนเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริงแม้นะว่าเราสมมุติว่าเราไม่มีเพื่อนคบแล้วในปัจจุบันจริงๆอะค่ะแต่ว่าตัวเราเนี่ยแหละที่จะเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองมรรคแปดเนี่ยแหละเหมือนที่อาจารย์บอกที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราว่าเราควรจะดำรงชีวิตอย่างไรเดินทางในชีวิตของเราอย่างไรแล้วเราจะสามารถเป็นมิตรแท้ให้กับตัวเองได้อย่างไรมันก็เห็นพระรัตนตรัยในใจตัวเองเห็นความกล้าหาญอาจหาญในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตไปเพื่อดับทุกข์ให้กับขันธ์ห้านี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออสาธุ
ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุยูเทต่อเลย
ครับก็ โอ้ เคยคบเพื่อนหลายรูปแบบครับ
อืม
หลายรูปแบบมาก จริงๆอย่างที่อาจารย์พูดเลยนะที่ รู้สึกคบกันแล้วปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปลอดภัย แต่ผมว่าอันนี้อันตรายเพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าที่ทำอยู่มัน กุศลหรืออกุศลอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
จริงๆ ทุกความสัมพันธ์นะครับบางความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่า คบไปมันมีอกุศลเยอะกว่าอย่างเงี้ยมากกว่ากุศลอย่างเงี้ยซึ่งถ้าปัญญาเราไม่พออย่างเงี้ย มันโดนดึงไปแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เขาชวนไปเที่ยวตอกซอกซอยหรือแบบไปทำผิดศีลอ่ะ ถ้าเรากำลังไม่พอเราก็โดนดึงไป
อืม
ให้ไปกระทำผิดอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับ จริงๆพอ ผมเริ่มศึกษาก็ เริ่มอยู่บ้านมากขึ้นอยู่คนเดียวมากขึ้นแล้ว มิตรภาพที่ชวนผิดศีลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จางไปเอง
อืม
อืม
ค่อยๆจางค่อยๆจาง แล้ววันหนึ่งผมก็ฟัง พระสูตรหนึ่งที่บอกว่า ถ้าเขามีศีลสมาธิแล้วมีโภคทรัพย์ก็ คบไปตลอดชีพเลยหรือมีศีลมีสมาธิแต่โภคทรัพย์ไม่มีก็คบไปตลอดชีพเหมือนกันแต่ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบ ศีลก็ไม่เกิดสมาธิก็ไม่เกิดโภคทรัพย์ก็ไม่มีเขาก็บอกให้เรา หลีกออกมาด่วนอย่างเงี้ยซึ่งผมเอาหลักๆก็3ตัวนี้ไปจับ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ว่าแบบเฮ้ย เราอยู่กับเขาแล้วเราเสียสมาธิหรือเปล่าเราเริ่มคิดอกุศลตามเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ย